สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนสวัสดิ์ ตรงพระเสน
สวัสดีครับ ผมนายพลเอกบุญเลิศ
วันนี้เราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ระบบฟาร์มอัจฉริยะ
ปัจจุบันการเกษตรในประเทศไทยยังคงเป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงประชากรหลายล้านครัวเรือน แต่เกษตรกรผู้ผลิตสินค้าจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ คณะผู้วิจัยจึงได้ดำเนินการคิดค้นและพัฒนาโครงการสิ่งประดิษฐ์ระบบฟาร์มอัจฉริยะหรือสมาร์ทฟาร์มเพื่อนำไปใช้ในภาคเกษตรกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในการลดต้นทุนและผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งาน
สวัสดีครับผมนายนพดลบุญเลาะนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานครับสมาร์ทฟาร์มนะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับมีอะไรบ้างครับเราไปดูกันครับหนึ่งครับตู้ control นะครับเอาใช้ในการควบคุมนะครับ ระบบ auto หรือ manual นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มีเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ soil sensor นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิทางอากาศนะครับ ตัวต่อไปครับ แอล ดี อาร์ นะครับใช้รับค่าความเข้มของแสงครับ โดยเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเราสามารถนะครับ control หรือควบคุมดูการแสดงผลครับผ่าน มือถือสมาร์ทโฟนครับหรือแล็ปท็อปต่างๆได้ครับเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับเมื่อยังไม่ได้กดปุ่ม Start นะครับระบบไฟจะไม่ขึ้นนะครับนั่นคือการแสดงผลของระบบ manual นะครับเราสามารถเปิดปิดแสงสว่างได้นะครับ หรือว่าพัดลมนะครับเพื่อระบายอากาศนะครับ หรือว่าตัวพ่นหมอกนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มความชื้นในอากาศนะครับ หรือเราต้องการจะรดน้ำนะครับเราก็สามารถเปิดปิดสปริงเกอร์ได้นะครับผ่านสมาร์ทโฟนเลยครับ ครับเมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับจนไฟ run ขึ้นนะครับ แสดงถึงการทำงานของระบบ auto นะครับโดยจะรับค่าจากอุปกรณ์หลักๆนะครับแสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับและสั่งให้อุปกรณ์ต่างๆทำงานนะครับ โดยตัวแรกนะครับ ดี เอส พี สิบเอ็ด นะครับจะรับได้อยู่สองค่านะครับ Humidity นะครับค่าความชื้นในอากาศนะครับถ้าค่าความชื้นในอากาศนะครับต่ำกว่า ค่า Humidity min นะครับที่เราตั้งไว้ในแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะสั่งให้หมอกนะครับทำงานนะครับจนกว่าค่าความชื้นในอากาศนะครับจะมากถึง Humidity Max นะครับระบบถึงจะหยุดทำงานนะครับ ตัวค่าที่สองนะครับที่รับได้นะครับคือค่า temperature นะครับ ค่า temperature นะครับอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิเย็นนะครับค่า temperature นะครับต่ำกว่าค่า temperature min นะครับที่เราตั้งไว้นะครับคืออากาศเย็นเกินนะครับก็จะส่งให้หลอดไฟเพิ่มอุณหภูมิครับทำงานครับจนกว่านะครับอุณหภูมินะครับ จะเพิ่มขึ้นนะครับห้าองศานะครับ จาก temperature min ที่เราตั้งไว้ครับระบบถึงจะหยุดทำงานครับ ส่วนถ้าอากาศร้อนไปนะครับหรืออุณหภูมินะครับสูงกว่าค่า temperature max นะครับหรืออากาศร้อนนะครับก็สั่งให้พัดลมนะครับทำงานนะครับเพื่อลดอุณหภูมิในโรงเรือนนะครับ และเมื่ออุณหภูมินะครับน้อยกว่าค่า temperature max ที่เรากำหนดสิบองศานะครับก็จะหยุดการทำงานของพัดลมนะครับ ครับต่อไปครับ
เซนเซอร์ต่อไปนะครับเป็นเซนเซอร์ แอล ดี อาร์ ครับตัวรับแสง หลักการทำงานนะครับค่า lux เมื่อค่า lux ต่ำกว่าค่า lux reference นะครับจะทำการเปิดไฟในตอนกลางคืนนะครับแต่เมื่อถ้าค่า lux reference สูงกว่าจะทำการปิดไฟในตอนเช้าครับ ต่อไปนะครับเป็นเซนเซอร์ soil นะครับเป็นตัววัดความชื้นในดินนะครับ หลักการทำงาน หลักการทำงานของ soil นะครับเมื่อ soil value นะครับต่ำกว่า ค่า value min ที่กำหนดนะครับจะทำให้สปริงเกอร์เปิดทำงานครับ และนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ ไอ โอ ที Smart Farm นะครับ ประโยชน์เพื่อให้เกษตรกรมีความสะดวกสบายและลดเวลาทำงานของเกษตรกรและมีความทันสมัยยิ่งขึ้นพวกเราวิทยาลัยเทคนิคพัทยา ไอ โอ ที Smart Farm ขอขอบคุณครับ